ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ครับก็คือหลายๆคนอาจจะกังวลเรื่องของว่าเอ๊ะ ฉันจะฝากไข่ดีไหมอาจจะกำลังกังวลอยู่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายพร้อมฝากไข่หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าตรงนี้คุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็แนะนำอย่างนี้ดีกว่าค่ะในผู้หญิงทุกๆคน
แก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัยนะครับที่อยู่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแก้มบุ๋มด้วยครับ เดี๋ยวเรียนเชิญเลยครับ แล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวแจ้งเรามีอีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้ที่นั่งอยู่นะครับก็ให้มาเป็นเกียรติกับเรานะครับก็คือคุณกันตพรหานพาณิชย์นะครับเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาดของบริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนนะครับและเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวลเมดิคอลนะครับฝ่ายการตลาดไทยด้วยนะครับคุณแก้มบุ๋มครับเรามาพูดคุยเรื่องของการฝากไข่ทราบว่าเคยฝากมาแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือฝากที่โรงพยาบาลนี่แหละค่ะ
ก่อนหน้า
ฝากมาแล้วรอบหนึ่งตอนนี้อายุ34ก็ฝากมาตอนอายุประมาณ30
ก็4 ปีแล้ว เนาะอะไรที่ทำให้คุณแก้มบุ๋มตัดสินใจที่จะฝากไข่ครับ
อายุค่ะ
อายุครับ
เนื่องด้วยอายุแล้วก็ยังไม่ได้แบบมีครอบครัวอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าเออฝากไว้ก่อนดีกว่าวันนี้อาจจะยังรู้สึกว่าไม่ได้อยากมีลูกแต่ว่าในอนาคตก็เราก็ไม่แน่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเริ่มตัดสินใจว่าฝากไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเคยได้ยินว่าอายุ30คือช่วงที่ไข่ กำลัง
สมบูรณ์ที่สุดเหรอฮะ
สมบูรณ์ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ยิ่งอายุน้อยยิ่งน้อยกว่า35ยิ่งดีค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องเป็น30อ่ะ20ไม่ได้เหรอครับ
จริงๆก็ได้แต่ว่าบางคนคือเหมือนว่าสมมุติว่าฝาก20 22แต่งงานมีพอมีลูกแล้วคือการฝากไข่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำเด็กหลอดแก้วเท่านั้นเราฝากไข่แล้ว เมื่อถึงเวลาเราอยากมีลูกเรามีธรรมชาติก็ได้ บางคนก็เลยเหมือนแบบฝากเร็วอ้าวพอถึงเวลาอ้าว ท้องเองธรรมชาติก็อาจจะเหมือนสิ้นเปลืองเงินจากการฝาก แต่จริงๆไม่ได้มีข้อเสียอื่นๆนะคะนอกจากเรื่องค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมา
อันนี้มันน่าจะหลักของบางคนนะครับ แล้วคุณแก้มบุ๋มเคยปรึกษาเรื่องของการฝากไข่มาก่อนไหมครับที่อื่นๆเนี่ยคือเคยไปหลายๆที่ไหมไปสอบถามมาหลายๆที่ไหมครับ
เคยค่ะเคยก็มีปรึกษาเพราะว่าตอนแรกก็คือตั้งใจว่ายังไงก็ต้องฝากแน่ๆอยู่แล้ว
เป็น ครับ
รู้สึกว่าอุ้ยชีวิตยังไม่เป็นหลักเป็นแหล่งเลย <laughs> ก็เลยรู้สึก
ตอนนี้เริ่มเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะครับแฟนคลับเยอะอันนี้ทราบอยู่นะครับ
ก็รู้สึกว่าเออชีวิตยังไม่ค่อยเป็นหลักเป็นแหล่งเลยเอาไงเอาแน่เอานอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีศึกษาแต่ว่าพอถึงจุดที่จะทำก็ยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนจะทำมันก็จะมีขั้นตอนว่าหมอเขาก็จะไปตรวจดูว่ามีถุงน้ำไหมมีอะไรไหมถ้ามีถุงน้ำก็ต้องไปจัดการอะไรก่อนอะไรเงี้ยก็มีช่วงหนึ่งที่ เหมือนตั้งใจจะไปฝากแล้วก็หยุดไปไม่ได้ฝากแล้วก็ เราก็ค่อยกลับมาตัดสินใจฝากอีกรอบหนึ่ง
เพราะอะไรครับเล่าได้ไหมฮะตอนนั้นว่าทำไมถึงแบบ คิดแล้วแหละแต่ว่าอยู่ๆก็ ตัดสินใจไม่ฝากก่อน
จริงๆอ่ะเขาบีบไว้ว่าตอบตามสไตล์เราเนาะ
เขาบีไปว่า ได้เอาเลยครับเอาเลย
ก็ไปเรื่อยไปเปื่อยเรื่องชีวิตอย่างอื่นอยู่ <laughs> ก็เลยไม่ได้สนใจลืมโฟกัสจุดนี้ไปไม่งั้นน่าจะได้ฝากตอนช่วงอายุประมาณ27 28อะไรอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้มีอะไรค่ะก็คือเหมือนเราไปสนใจเรื่องอื่นก่อนแล้วก็อุ๊ยเปลี่ยนใจกลับมาตัดสินใจว่าแบบอยากฝากอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วตอนที่ฝากเนี่ยมันจะต้องมีการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นเนาะอันนี้ทำไมเขาเขียนว่าฉีดฮอร์โมนกระตุ้นไข่ด้วยตนเอง คือฉีดด้วยตัวเองเลยไหมฮะหรือว่ามีคุณหมอ
ฉีดเองค่ะ
ฉีดเองเหรอครับ
ตอนฉีดตอนนั้นต้องผสมยาด้วยโอ้โหเหมือนพยาบาลเลย <laughs> มีหิ้วกระเป๋าแบบเก็บความเย็น <laughs> ถ้าสมมติว่าออกไปข้างนอกไปทำงานเพราะว่าเวลาฉีดก็คือตอนนั้นก็คือจะเหมือนฉีดให้ตรงเวลาอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบฉีดผสมเองปากท้องเองเอาจริงๆไหม
ครับ
ฉีดโบท็อกเจ็บกว่านะคะ
จริงเอานั้นมันเข้าหน้าเนาะหน้ามันบาง
กระตุ้นไข่อะตรงเนี้ยถ้าเรายิ่งแบบมีไขมันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ต้องห่วงคือเจ็บน้อยมากบีบเนื้อให้มันแรงๆมันจะรู้สึกว่าชาแล้วแล้วเราก็จิ้มง่ายมาก
อืมกลัวไหม ได้ไม่เป็นไร <laughs> ไม่หรอกครับไม่หรอกครับนี่แอบหลังไมค์ได้โอเค
กลัวไหมเหรอคะ ไม่กลัวค่ะ <laughs> ไม่กลัวมันเข็มมันเล็กมากค่ะเข็มมันไม่ใหญ่คุณหมออยากเสริมไหมคะ
แต่เพราะ
อ๋อไม่อย่างที่คุณแก้มบุ๋มว่าถ้าตอนครั้งนั้นที่ทำเนี่ยต้องผสมยาเองเนาะต้องบอกว่านะปัจจุบันเนี่ย ยาเขาก็พัฒนาค่ะ
ทำใหม่อีกรอบไหมครับ
ใช้ง่าย ใช้ง่ายขึ้นไม่ต้องผสมเลยค่ะเหมือนเป็นเหมือนปากกากดทีเดียวได้เลย
ทำใหม่อีกรอบไหมครับ
สะดวกสบายมากขึ้น
ทำค่ะแต่ตอนนี้ถุงน้ำเพิ่งป่องไปรอบหนึ่ง
เก็บเพิ่มไหมครับ
<laughs> นอนโรงพยาบาลไปคุณหมอนี่แหละค่ะเป็นคนดูแล
อ๋อ อ่ะแล้วอย่างนี้จะมีปัญหาไหมครับคุณหมอถ้าสมมติว่าเมื่อกี้มือออกถุงน้ำ โตไปรอบหนึ่งแล้วจะมีปัญหาในการตั้งครรภ์ในอนาคตอย่างนี้ไหมครับ
อ่าไม่มีปัญหาค่ะเพราะมันเป็นถุงน้ำธรรมชาติที่มีขึ้นแล้วมันก็เดี๋ยวยุบหายไปแต่แค่ว่ามันืเกิดมีอาการปวดขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ
อ ม อืมหรือถ้าอยากถ้าสมมติคิดว่าอนาคตจะเก็บไข่ซ้ำก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาค่ะ
ยังทำได้ปกติโอเคได้ครับแล้วตอนนั้นอ่ะกลับมาคุณแก้มบุ๋มครับตอนที่ฉีดไปเนี่ยตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างไหมครับตัวยามันมีผลข้างเคียงอะไรยังไงไหมหรือว่า มันเป็นยังไงบ้างไหมตอนนั้น
เอาจริงๆก็ใช้ชีวิตปกติอาจจะมีอารมณ์สวิงบ้างเล็กน้อยอารมณ์คล้ายเหมือนเรากำลังจะเป็นประจำเดือน แค่นั้นค่ะแล้วก็อาจจะมีแบบหน้าท้องอาจจะดูป่องขึ้นด้วยแบบการที่มันอาจจะแบบไข
รังไข่โตขึ้น่ค่ะ
มันโตขึ้นหรือมันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้สมบูรณ์อะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะมีในส่วนนั้นอะไรเงี้ยแต่ที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไรใช้ชีวิตปกติค่ะ
อืม แล้วช่วงหลังเก็บล่ะครับอ่ะเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้คุณหมอบอกพอหลังเก็บบางคนอาจจะมีอาการปวดมีอาการหน่วงของเราตอนนั้นมีไหม
น้อยมาก เอาง่ายๆคือปวดประจำเดือนเจ็บกว่า บางคนบอกหุยหน่วงมากไปไม่ไหวนี่แบบหรอ
อ่ะ
ก็ได้นี่ ไปได้ถ้าขับรถก็ยังขับได้ก็คือพักประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า15นาทีอะไรเงี้ยหลังจากฟื้นก็คือโอเคแต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับการทนความเจ็บปวดของแต่ละคน
ครับอันนั้นก็บอกไม่ได้นะแต่ละคนก็ทนอัตราความเจ็บปวดได้ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
อันเนี้ย เอาจริงๆก็คือเรื่องราวที่เขินที่สุดก็คือตอนขั้นตอนที่กำลังจะวางดมยาแล้วคุณหมอต้องแบบเหมือนตรวจภายในอันนั้นเขินสุดในทุกขั้นตอนไม่มีอะไรเขินไปกว่านี้แล้ว
กลัวไหมครับตอนนั้นที่แบบตอนที่เราอาจจะอ่ะฉีดยาเตรียมพร้อมมาแล้วมาขึ้นเตียงคุณหมอกลัวไหมตอนนั้น
เขินค่ะ
เขินมากกว่าเนาะ <laughs> ไม่กลัวเขินมากกว่า
มันไม่น่ากลัวค่ะจริงๆมันไม่ได้เป็นโรคร้ายแล้วมันคือการขั้นตอนในการทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์แบบ
ครับ
อาจจะทำแบบโดยธรรมชาติหรือสุดท้ายแล้วอาจจะต้องมาพึ่งในพิธีนี้อะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันเป็นการ save เพราะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งมดลูกเราอาจจะเกิดมีปัญหา
บริหารก็
เก่งค่ะ
เก่งครับหน้าตาดี <laughs> โอเคครับ
ไม่แต่ว่าคุณหมอก็คืออีกส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
คุณหมอเก่งนะหนูบอกเลยคุณหมอท่านนี้
ต้องศึกษาก่อนถูกไหมไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะรักษาโรคโรคหนึ่งเราเดินเข้าหาใครก็ได้
ใช่แล้วเรามีคนที่คัดให้เราแล้วว่าคนนี้เก่งเพราะฉะนั้นก็คือไว้ใจได้ตอนไปนอนโรงพยาบาลก็คุณหมอเป็นคนดูแลตอนแรกบอกว่าจะกลับบ้านค่ะคุณหมอหนูจะกลับบ้าน
ใช่ไหม
ควรนอนนะคะ จะให้พัก7 วัน7 วันไม่อยู่จริงค่ะ2 วันหนูเตรียมวิ่งแล้ว
อ่ะคราวนี้ขอกระโดดไปถามคุณหมอเมื่อกี้พอดีพอคุณแก้มบุ๋มพูดเรื่องของผลข้างเคียงเนาะเรื่องของอารมณ์สวิงแล้วในการฉีดในเพื่อกระตุ้นไข่อย่างนี้มันมีผลเกี่ยวกับฮอร์โมนไหมครับฮอร์โมนเนี่ยเพราะว่าอันนี้น่าจะเห็นชัดนะครับ
มีผลค่ะมีผลโดยตรงก็คือปกติเนี่ยถ้าเราเหมือนผู้หญิงมีประจำเดือนทั่วๆไปมีไข่ตกตามธรรมชาติเนี่ยฮอร์โมนจะเป็นฮอร์โมนในระดับปกติค่ะแต่ว่าการกระตุ้นไข่เนี่ยเราต้องการไข่เยอะๆเพราะว่าเราต้องการเก็บไข่ครั้งหนึ่งเราต้องการไข่ได้มากที่สุดเท่าที่เราอยากจะมากได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดยาจะทำให้ระดับฮอร์โมนเนี่ยสูงกว่าปกติค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นก็จะมีอาการอย่างเช่นว่าอารมณ์สวิงเหมือนเหวี่ยงหงุดหงิดกว่าปกติเป็นไปได้ค่ะแต่ว่าก็จะเป็นแค่ชั่วคราว
อืม ก็เป็นแค่บางคนด้วย <laughs> ถูกไหมครับบางคนก็ไม่บางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่าน
บางคนก็อาจจะไม่เป็นใช่ค่ะ
<laughs> นะครับอ่ะแล้วจริงๆเนี่ยตั้งตอนนี้ เราอาจจะเห็นเยอะเนาะคุณพ่อคุณแม่ครับคุณแก้มบุ๋มจะอยากจะแนะนำอะไรไหมครับถ้าใครที่คิดอยากจะฝากไข่หรือโอเคสาวๆก็ได้ตอนนี้ยังไม่คิดจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆอะถ้าพร้อมนะคะพร้อมในเรื่องแบบต่างๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพร้อมที่จะเสียเงินในการฝากเลยอะไรเงี้ยหนูว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีมากในเรื่องแบบไม่ว่าจะเป็นแบบความสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยในวันนี้เราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวหรือว่าตอนหนูอายุประมาณ25หนูก็คิดว่าหนูจะไม่ได้มีลูกไม่ได้รู้สึกว่าฉันไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่บ้านอะไรเงี้ยก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเมื่อเราอายุเยอะขึ้นอ่ะความคิดมันเริ่มเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยหรือพอเราเห็นคนรอบข้างหรือว่าความพร้อมเรามันมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันไม่ได้แล้วแต่พอเวลามันไม่ได้แล้วบางทีอ่ะ
อืม ครับ อืม
เราได้คนเดียวไงแต่คนอื่นที่เราคบด้วยอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยมันก็เกิดเป็นปัญหาแต่การฝากไข่ไว้เนี่ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นการแบบวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ครอบครัวของเราในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
คือหมอมักจะเปรียบเทียบแบบนี้ให้เห็นภาพง่ายๆเลยค่ะเวลาเราซื้อประกันเนาะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่เราจะเจ็บป่วยเมื่อไหร่อะค่ะแต่ว่าเรามีประกันไว้เนาะเมื่อถึงวันที่เราเกิดอุบัติเหตุหรือเราเจ็บป่วยประกันก็จะเข้ามา support เราค่ะเหมือนกันเราฝากไข่เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะใช้ไข่วันไหนค่ะแต่ถ้าถึงวันที่เราต้องการจะใช้ไข่แล้วเราฝากไข่ไว้แล้วเราก็จะมีไข่ใช้
อื
ค่ะ
ม
หรือ ถ้าวันนั้นน่ะเราไม่ใช้แล้วไข่อันเนี้ยเราสามารถจะเซ็นว่าให้ทำลายหรือบริจาคก็ได้
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยก็คือเซ็นไว้ว่าบริจาคค่ะให้แบบไปเป็นแบบวิทยาทานไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยอะไรเงี้ย
อันนี้ครับ อ๋อก็เป็นแบบที่คุณหมอบอกเนาะอ๋อนี่ถ้าเรื่องการทำลายด้วยก็คือทำลายได้ให้ด้วย
ใช่ค่ะ กลัวว่าจะมีเราแบบเป็นภาพโคลนนิ่งต่อมาเรื่อยๆ
อีกคนหนึ่งคนนี้ขึ้นมา
เราทำลายได้เราเซ็นเขียนไว้ว่าทำลายเก็บสมุดนั้นไว้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ทำลายได้เหมือนกันอ่ะงั้นฝากถึงใครที่กำลังกลัวอยู่แล้วกันครับเมื่อกี้บอกแล้วโอเคเรื่องของคุณแก้มบุ๋มว่าโอเคคิดแล้วเราคิดแล้วตัดสินใจที่จะฝากก็ด้วยเหตุผลนี้แต่ถ้าหลายๆคนกำลังกลัวอยู่นะครับเขาอาจจะกลัวเจ็บกลัวนู่นกลัวนี่คุณแก้มบุ๋มจะแนะนำยังไงครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตอนกระตุ้นอย่างเงี้ยเข็มทิ่มอะโบท็อกเจ็บกว่า ฟิลเลอร์เจ็บกว่า
บางคนอาจจะบอกไม่เคยฉีดโบท็อกก็ได้นะ
เข็มมันเล็กน้อย
ครับ
เอางี้เอาเป็นว่า เจ็บน้อยกว่าตรวจเลือด เข็มเล็กกว่าตรวจเลือดแล้วก็ถ้าสมมติว่า กลัวตอนแบบว่าดูดไข่ออกไปแล้วเจ็บน้อยกว่าการเป็น ปวดท้องประจำเดือน อย่างเดียวเลยที่ต้องเตรียมใจก็คือเหมือนตรวจภายในแค่นั้นเองค่ะ แค่นั้นเลยที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรแต่สุดท้ายแล้วก็เขาวางยา ดมยานิดเดียวก็ไม่รู้เรื่องแล้วตื่นมาก็แบบอ้าวดูดไปแล้วเหรอแค่นั้นเองค่ะไม่น่ากลัวค่ะไม่น่ากลัว
ครับคุณหมอมีอะไรจะเสริมไหมครับ
อย่างที่คุณแก้มบุ๋มบอกค่ะคือจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวอะไรมากส่วนใหญ่คือผู้หญิงจะกลัวตอนที่มาตรวจภายในมาอัลตราซาวด์ส่วนใหญ่จะไม่ได้กลัวหรอกค่ะจะเหมือนเขินเขินหมอเนาะหมอก็จะบอกว่าไม่ต้องเขิน
หรือ
หมอชินใช่ไหม
หมอฉีดแล้ว
แล้วดีตรงที่ว่าหมอเป็นผู้หญิง
ครับ
รอบก่อนดูดหมอผู้ชายค่ะ
เป็นยังไงครับ
เขินหนักแต่นี่หมอผู้หญิงชิลมากเหมือนเพื่อนสาวอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ย
อ่ะโอเคนะครับก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะได้รับข้อมูลนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยขออนุญาตเป็นคำถามจากคนที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่ออาจจะถามทั้งคุณหมอแล้วก็ถามคุณแก้มบุ๋มได้เนาะถึงประสบการณ์ในการฝากไข่มีท่านใดจะมีคำถามครับยกมือเลยครับเดี๋ยวมีทีมงานเราเอาไมค์ไปให้ครับ ถามเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ <laughs> อันนี้เราสงวนสิทธิ์เรื่องนอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีแฟนมิชชั่น22นะครับก็ค่อยว่ากันนะครับท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการฝากไข่การเก็บไข่หรือว่ากำลังลังเลอยู่อยากมีอะไรจะถามคุณหมอไหมครับ ยกมือเลยครับเดี๋ยวมีทีมงานเอาไมค์ไปให้ครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับเผื่อท่านใดเพราะเจ้าหน้าที่ก็อายุ20ปลายๆ30ต้นๆกันนะครับเผื่ออยากจะฝากไข่นะครับกับทางโรงพยาบาล มีไหมครับท่านใดมีคำถามครับ คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแล้วก็ถามได้นะครับยังมีลูกแล้วก็ฝากได้เนาะ
ก็ถ้า plan ว่าอนาคตเผื่ออยากจะมีอีกก็ฝากได้ค่ะ
มีไหมครับท่านใดมีคำถามไหมครับ
อาจจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแล้ว
จะเดี๋ยวถ้ามีคำถามเดี๋ยวผมจะถามแทนนะ <laughs> หมายถึงว่าถามคนดูครับไม่ใช่ถามคุณหมอมีคำถามไหมครับ มีไหมเอ่ยเดี๋ยวขออนุญาตผมลืมไปครับมี live stream อยู่ใน Facebook นะครับเผื่อใน Facebook จะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ระหว่างนี้ถ้าใครมีคำถามยกมือนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานของเราเอาไมค์ส่งเข้าไปนะครับ อ๋อขออภัยเปิดเสียงไว้ด้วยฮะ มี5คอมเมนต์ในนี้ครับ มาแล้วพี่กบสวยมากค่ะวันนี้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้อยู่ใน ผมขออนุญาตดูคำผมจะดูทั้งหมดยังไงเนี่ย5คอมเมนต์เห็นแค่คอมเมนต์เดียว
เพราะว่าเพิ่งเข้าไปไงมันเลยไม่เห็น
ใช่ใช่เพิ่งเข้าไปมันไม่เห็น ไม่เป็นไรครับมีใครมีคำถามไหมครับ อ่ะจ้านนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่งไมค์ให้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีใน live stream เดี๋ยวเขาจะไม่ได้ยินนะครับ อ่ะเชิญเลย ไมค์เปิด ได้ยินไหมครับ
หมอเอาไมค์ไปไม่ได้นะ ถ้าหมอไม่ไปแล้วใครจะตอบ หนูยกไมค์ให้หมอ
ถามพอดี อยากถามแทนลูกสาวอะค่ะ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเลยอะค่ะอายุ25แล้ว ยังไม่มีแฟนนะคะสามารถไปฝากได้ใช่ไหม25
ได้ค่ะก็คืออายุ25แล้วยังไม่มีแฟนได้
มัน มันตะกี้ที่คุณหมอตะกี้ที่พี่แก้มบุ๋มบอกอะค่ะก็คือมีการตรวจภายในนู่นนี่นั่นอะ ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ทำได้ค่ะทำได้ ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ไม่มีแฟนก็สามารถทำได้ค่ะ
มีคำถามอันนี้น่าจะไม่รู้คุณแก้มบุ๋มตอบหรือเปล่าครับราคาครับ พอจะจำได้ไหมแต่มันเพราะตอนนั้นกับตอนนี้อาจจะไม่เท่ากันเนาะเอาณตอนนั้นที่ทำประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาใช่ไหมคะ
ที่ปรึกษา
พี่พีจ่าย
โอเค
เดี๋ยวหมอตอบแทนดีกว่า
หมอตอบแล้วกันครับ
ราคาในการกระตุ้นฝากไข่ก็ประมาณสัก100,000ต้นๆค่ะ100,000ต้นๆต้อง
ณตอนนี้หมายถึงราคาณตอนนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะบางคนในบางคนถ้าเราฝากไข่ตอนอายุเยอะใช้ยามากก็จะไปอาจจะเพิ่มขึ้นได้คือค่าใช้จ่ายจะสูงไม่สูงขึ้นอยู่กับรังไข่ของเราถ้ารังไข่เรายังดีตอบสนองต่อยาดีใช้ยาไม่เยอะค่าใช้จ่ายก็จะไม่สูงค่ะโดยปกติก็ประมาณ100,000ต้นๆแล้วก็ค่าฝากรายปีก็จะหลักพันเองค่ะ
อ๋อมีค่าฝากอ๋อที่มันต้องแช่ไนโตรเจนเหลวเนาะฝากรายปี แล้ว มีคำถามมาครับว่า จริงๆเมื่อกี้เราอันนี้ไปแล้วรอบนึงคือเรื่องของอายุเท่าไหร่จริงๆถ้าคุณหมอมองว่าอายุเท่าไหร่ดีครับ
ก็
ถ้านับตั้งแต่เริ่มวัยเจริญพันธุ์เลยได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะจริงๆเริ่ม
จริงๆได้เลย12 13
ได้ตั้งแต่วัยเจริญพันธุ์ก็คือเริ่มมีประจำเดือนมีรอบประจำเดือนเนี่ยฝากได้จริงๆคือถ้าเราไม่ได้ concern เรื่องค่าใช้จ่ายเลยเนี่ย ได้เลยแต่อย่างที่บอกสมมุติเราฝากอายุ18 20มีลูกเองโดยธรรมชาติอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเหมือนว่าอุ๊ยมันเสียค่าใช้จ่ายไปค่ะแต่ว่าจริงๆถ้าไม่ได้
อืม
concern อะไรก็คือตั้งแต่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เริ่มฝากได้เลยแล้วก็จะยิ่งดีเมื่อเราฝากก่อนอายุ35ค่ะ
แล้วถ้าอายุมากที่สุดล่ะครับมากที่สุดที่คุณหมอเคยเจอที่เคยฝาก
ตราบใดก็ตามค่ะที่เรายังมีประจำเดือนอยู่และเราวางแผนว่าในอนาคตเราอยากจะมีลูกฝากได้เสมอแต่อย่างที่บอกถ้าสมมติเราฝากอายุเยอะเนาะฝากอายุ40เนาะเราอาจจะต้องกระตุ้นไข่หลายรอบอะเพื่อจะได้ไข่สะสมในปริมาณที่มากพอเพื่อให้พร้อมมีลูก
อืม มีคำถามมาครับจากทางบ้านครับบอกว่าลูกสาวอ้วนน้ำหนัก104กิโลกรัมเก็บได้ไหมครับ
เก็บได้ค่ะคือเก็บได้เพราะว่าเวลาเก็บไข่เนี่ยเราเก็บทางช่องคลอดค่ะไม่ได้เก็บผ่านหน้าท้องเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่ามีหน้าท้องมีไขมันมีอะไรจะไปขวางการเก็บได้แต่ถ้าน้ำหนักเยอะเนาะถึงเวลาพร้อมจะมีลูกหมออาจจะขอร้องนะลดน้ำหนักให้หมอก่อนนิดนึงนะ
ครับ
เท่านั้นเองค่ะ
โอเคครับนี่ครับอ่ะครับเอ็นดูพี่พีชจ่ายน่ารักนะครับโอเคฮะ มีโรคประจำตัวครับคุณหมอฝากได้ไหมครับ
ฝากได้ค่ะมีโรคประจำตัวอ้อจริงๆเนี่ยการฝากไข่เนี่ยก็อาจจะมีข้อดีในคนที่มีโรคประจำตัวด้วยซ้ำ โรคประจำตัวบางโรคถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะคะ ซึ่งการฝากไข่และการทำเด็กหลอดแก้วค่ะจะป้องกันการถ่ายทอดโรคที่มาทางกรรมพันธุ์ได้
อืม ครับ
อย่างแบบพาราซีเมียอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือธาลัสซีเมียเนี่ยสามารถตรวจได้เลยเนาะก็คือสมมุติว่ามีโรคธาลัสซีเมียทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วเป็นธาลัสซีเมียรุนแรง ถ้าเราท้องธรรมชาติแล้วธาลัสซีเมียเนี่ยถ่ายทอดไปหาลูกเนี่ย ลูกอาจจะไม่แข็งแรงอาจจะต้องให้เลือดทุกเดือนการฝากไข่แล้วการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยจะสามารถป้องกันการมีลูกเป็นโรคได้เราจะตรวจเขาก่อนเราเลือกน้องที่แข็งแรงมาท้อง
ครับ แล้วอันนี้พอดีมีถามมาเรื่องจำนวนตอนแรกคุณหมอบอกแล้วเนาะเก็บบางทีเก็บ10 ถึง 15ถามว่าฝากเท่าไหร่ถึงจะดีแล้วคุณแค่บุกฝากอันนี้บอกจำนวนได้ไหมไม่แน่ใจว่า
ตอนนี้มีอยู่8ค่ะ
ไปกี่ แปดแล้วจริงๆถ้าคุณหมอแนะนำควรจะฝากกี่ฟองครับ
ก็ถ้าอย่างน้อยจากข้อมูลเป็นข้อมูลตัวเลข 10-15 ใบเนี่ยเป็นข้อมูลจากการศึกษาค่ะว่าการที่เรามีไข่ 10-15 ใบเนี่ยจะเพียงพอต่อการตั้งครรภ์ว่าเราจะได้ลูก1คนเนาะเพราะฉะนั้นก็คือยิ่งเราเก็บเยอะก็ยิ่งดีค่ะ
อืม ครับ
แล้วรอบที่ฝากไว้8ฟองอะค่ะแล้วถ้ามาเก็บเพิ่มก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า <laughs> ใช่ครับเริ่มใหม่ฮะ
แล้วหมอไม่เก็บทีเดียวแบบสมมติ15ฟองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจะ save ค่าใช้จ่ายไหม
ไข่เราไม่สมบูรณ์ทุกฟองอะค่ะอย่างตอนหนูอะไข่ที่อยู่ในท้องเลยจริงๆอะก็คือ13แต่ว่าไข่ที่สมบูรณ์จริงๆอะมีอยู่แค่8เขาก็เลยเก็บแค่8ก็เลยอาจจะต้องเก็บแบบรอบ2รอบ3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าไม่ได้ยินฮะแป๊บหนึ่งขอ
คือปกติเนี่ยหมอเก็บทั้งหมดค่ะแต่ว่าแค่ว่าเราจะได้ใบที่สมบูรณ์กี่ใบเท่านั้นเองคือมีเท่าไหร่เนี่ยเก็บหมดอยู่ละเก็บออกมาหมดแต่ว่าพอเก็บมาเสร็จหมอก็จะไปคัดว่าใบไหนสมบูรณ์ซึ่งบางทีส่วนใหญ่มันไม่ได้สมบูรณ์
อ๋อ
100% ค่ะ
แล้วหมอเคยเจอสมบูรณ์สูงสุดกี่ฟองอะคะ
สมบูรณ์ทั้งหมดก็มีค่ะหมายถึงว่าทั้งหมดที่ได้สำหรับผู้หญิงคนนั้น
ต่อรอบที่เคยเจออะค่ะเยอะเยอะ
เยอะเยอะที่สุดที่เคยเจอกี่ฟองครับคุณหมอ
อ๋อ50ค่ะ
โอ้โห
โอ้
เอาให้มีลูก50 คนนะคนละปีไหมฮะ
อันนั้นจะเป็นกลุ่มผู้หญิงที่เป็น PCOS อันนี้เป็นโรคถุงน้ำรังไข่หลายใบเขามีไข่เยอะแต่ว่า ถ้าเป็นทำตามธรรมชาติเขาก็จะได้ไข่แค่ใบเดียวเนาะแต่ว่าใน PCOS เนี่ยเวลากระตุ้นไข่มักจะได้ไข่เยอะอยู่แล้วค่ะ
อ๋อครับอันนี้ผมถามไปเผื่อตอนท้องนี้ฉีดได้สูงสุดกี่ใบครับ
ตอน
ถ้าทำเด็กหลอดแก้วใส่เข้าไปได้สูงสุดกี่ใบครับ
ต้อง
เผื่ออยากมีลูกแฝดหลายๆคนนะฮะเป็นทีมฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยฮะ11
ค่ะ
คน
ต้องบอกแบบนี้ถ้าตามคำแนะนำเนาะถ้าตัวอ่อนที่สมบูรณ์นะคะย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าย้าย หนึ่งคนนะคะหนึ่งตัวอ่อนยกเว้นว่าเราย้ายหนึ่งตัวอ่อนแล้วไม่สำเร็จเนาะรอบถัดไปเราอาจจะย้ายเพิ่มเป็น2ตัวอ่อนแต่ก่อนการย้ายตัวอ่อนที่2ตัวอ่อนเนี่ยหมอต้องบอกเสมอว่าครรภ์แฝดคือครรภ์เสี่ยงเนาะในมุมมองของคุณพ่อคุณแม่อาจจะมองว่า ครรภ์แฝดดีท้องรอบเดียวจบเนาะแต่ว่าในมุมมองของหมอหมอก็จะมีความ concern ว่า คือถามว่าท้องได้ไหมท้องแฝดท้องได้แต่ว่าการดูแลความเสี่ยงจะมากกว่าคนท้องเดี่ยว ค่ะ
ครับอันนี้มีถามมาครับท้องอยู่มี plan อยากมีลูกอีกคนฝากได้ไหมหมายถึงว่าฝากระหว่างท้องเหรอฮะ
ไม่ได้ค่ะฝากระหว่างท้องไม่ได้
ไม่
ไข่มันไม่ตกไหมคะ
ไม่ใช่นะ
ใช่ค่ะ
ไข่มันไม่ตกเนาะ
เราต้องไม่ท้องถึงจะฝากได้ค่ะ
ครับมีคนบอกว่ากบอยากมี4 คนต้องเก็บเพิ่มอันนี้มีวงไหนมากเลยนะ <laughs> ท่านในที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับมาคอมเมนต์มานะครับ คุณหมอครับมีหนึ่งท่านฮะเคยท้องนอกมดลูกตัดปีกมดลูกแล้วด้วยอย่างเงี้ย ทำได้ไหมเก็บได้
ทำได้ค่ะคือการกระบวนการฝากไข่การทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยเราไม่ใช้ท่อน้ำไข่ค่ะเราใช้แค่รังไข่ค่ะเพราะฉะนั้น ทำได้กระตุ้นไข่ได้เก็บไข่ได้ค่ะ
คือตราบใดที่ไม่ใช่รังไข่ฝ่อเนาะหรือว่าตัดรังไข่ทิ้งซึ่งตอนปัจจุบันทำหมันก็คือไม่ใช่ตัดรังไข่ทิ้งเป็นแค่ตัดปลูกท่อน้ำไข่
ใช่ค่ะ
เก็บได้
ท้องนอกมดลูกเนี่ยณปัจจุบันถ้ามีการผ่าตัดค่ะมักจะเป็นการผ่าตัดท่อน้ำไข่ข้างที่ท้องนอกมดลูกออกแต่รังไข่ก็จะยังอยู่เพราะฉะนั้นก็ทำได้ค่ะ
แปลว่าถ้าทำหมันตัดผูกท่อน้ำไข่ก็ยังเก็บได้
ได้ค่ะ เช่นในคนที่เคยมีลูกแล้วทำหมันเนาะทำหมันก็คือท่อน้ำไข่ตันนะมีลูกโดยธรรมชาติไม่ได้ละ คนกลุ่มนี้ก็จะมีทางเลือกว่า 1 ต่อหมันเนาะแล้วรอพร้อมค่อยมีลูก หรือ 2 กระตุ้นไข่ค่ะแล้วทำเด็กหลอดแก้วอันนี้เป็นอีกช้อยหนึ่ง
ครับคุณหมอโลกมาเต็มเลยครับถ้ารังไข่แตกทำได้ไหมครับนะฮะอันนี้ที่ถามจริงๆครับรังไข่แตก อันนี้ผมไม่ทราบรังไข่แตกมันคือยังไงฮะ
ส่วนใหญ่
มันเสียหายแค่ไหนก่อน
ต้องถามว่ารังไข่แตกคืออะไรก่อนอย่างนี้ส่วนใหญ่
มัน
รังไข่แตก
มักจะเป็นซีสแตก
เออ
ซีสแตกมากกว่า
เรียกว่ารังไข่แตกได้
ซีสแตกแต่ถ้ารังไข่ยังอยู่ก็ยังทำได้ค่ะ
เพราะว่าอย่างสมมติตรงตัวหนูว่าตอนที่ผ่าซีแตกใช่ไหมคะ
ครับ
ข้างหนึ่งอะรังไข่ก็คือสมบูรณ์100%ส่วนอีกข้างหนึ่งอะจะเหลือก็คือเสียหายไปประมาณ30%จะเหลือแค่70%นั่นแหละมันก็ต้องอยู่ที่ว่าตอนเนี้ยมันเหลือกี่ข้างมันไปหมดเลยไหมหรือว่าข้างเนี้ยมันเสียหายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดรังไข่มันมีแค่ข้างหรือว่าตกข้างละข้างเดือนละข้างอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม ปกติมันตกยังไงครับปกติไข่ตกยังไงครับคุณหมอ
ในคนทั่วๆไปไข่ตก
ใช่ไหม เดือนละ
เดือนละหนึ่งข้างข้างใดข้างหนึ่งค่ะ
อืม
ไม่สลับค่ะไม่จำเป็นว่าเดือนนี้ตกข้างซ้ายเดือนถัดไปตกข้างขวาอันนี้ไม่เกี่ยวกันข้างไหนก็ได้ค่ะ
อ๋อ อืมนะครับงั้นรังไข่แตกอันนี้น่าจะไม่ใช่นะ อีกท่านหนึ่งแต่ว่าอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปใช้ต่อแล้วครับเรื่องของการตอนตั้งครรภ์มีปัญหามดลูก
ต้องไปดูก่อนว่ามีปัญหาอะไรค่ะ เช่นมีติ่งเนื้อมีเนื้องอกเราก็ไปผ่าตัดแก้ไขก่อนเช่นมีติ่งเนื้อเราผ่าตัดตัดติ่งเนื้อออกก่อนแล้วค่อยท้องหรือถ้ามีเนื้องอกมดลูกเราตัดเนื้องอกมดลูกก่อนแล้วค่อยท้องค่ะ
ซึ่งตัวแกนเก็บไข่ไม่มีผลเก็บได้แต่อันนั้นคือเรื่องของการท้องแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับคุณ
แต่จริงๆคือหมออ่ะเขาจะตรวจก่อนอยู่แล้วค่ะอย่างอันเนี้ยตอนแรกก็จะไปเก็บอีกรอบหนึ่งแต่ว่าจำผิดนึกว่าต้องประจำเดือนแบบว่ามาแล้วก็หมดก่อนแล้วค่อยไปแต่ความจริงก็คือต้องเป็นช่วงที่มีวันที่แบบวันที่3อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยมาก็เลยแบบเอาเลื่อนไปแล้วหมอก็เลยถามว่าจะตรวจก่อนไหมเพราะมันต้องตรวจว่ามีถุงน้ำไหมมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เลยบอกว่าทีเดียวดีกว่าค่ะ
อื ม ครับ อันนี้พูดเรื่องประจำเดือนขึ้นมาเลยครับมีคนถามประจำเดือนมาไม่ปกติ มีโอกาสฝากไข่สำเร็จไหมครับ
ต้องบอกว่าประจำเดือนไม่ปกติกับเรื่องฝากไข่เนี่ยไม่เกี่ยวกันมากกว่าหมายถึงว่าประจำเดือนมาไม่ปกติสิ่งที่ต้องทำแน่ๆคือไปหาสาเหตุว่าทำไมประจำเดือนเรามาไม่ปกติค่ะแต่ผลว่าจะทำให้ฝากไข่ไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยไม่เกี่ยวกันก็ยังฝากไข่ได้ปกติเพราะว่า สิ่งที่เราต้องการในการฝากไข่ก็คือรังไข่ ตราบใดที่มีรังไข่และยังไม่เข้าวัยทองทำได้เสมอค่ะ
ครับโอเคครับข้อมูลก็น่าจะครบถ้วนนะครับถ้าท่านใดมีปัญหานะครับก็ลองสอบถามโปรโมชั่นเผื่อไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็จะเก็บเตรียมตัวพร้อมสำหรับเก็บไข่วันนี้ได้เลยนะครับ หมายถึงว่าเตรียมตัวพร้อมวันนี้ครับเพื่อที่จะเก็บไข่ในอีก14วันข้างหน้าฮะโอเคนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแก้มบุ๋มปริยดาสิทธาชัยนะครับแล้วก็แพทย์หญิงเอื้อการธนานใหญ่นะครับทั้งสองท่านขอบพระคุณมากๆครับแต่เดี๋ยวขออนุญาตทั้งสองท่านครับมีผู้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชงขนาดนี้แล้วเราขออนุญาตจับ Lucky Draw นะครับให้มี3รางวัลครับเดี๋ยวเชิญทั้งคุณแก้มบุ๋มแล้วก็คุณหมอจับนะครับ ขอชื่อที่1ครับ รางวัลที่1ครับเป็นเครื่องพ่นไอน้ำพร้อมน้ำมันหอมระเหยจากโดเทอร่านะครับคุณแก้มบุ๋มเชิญเลยครับ ถ้าใครไม่อยู่นะครับบอกก่อนนะฮะถ้าไม่อยู่ตรงนี้จะขออนุญาตสละสิทธิ์นะครับแล้วให้ท่านต่อไป นะครับ ท่านที่โชคดีได้รับรางวัลเครื่องพ่นไอน้ำพร้อมน้ำมันหอมระเหยจากโดทาร่านะครับก็คือคุณทวันรัตน์ประพงศ์ครับคุณทวันรัตน์ครับ อันนี้เรามอบทีละรางวัลเลยไหมครับหรือว่าทีละรางวัลก็ได้เพราะว่า3รางวัลแตกต่างกันหรือว่าประกาศก่อนทีเดียว ยังไงแจกทีละรางวัลเลยครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเชิญ ด้านหน้าก็ได้ครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเอากล่องมา แจกต่อครับมาให้จับต่อฮะ อ่ะเราขยับมาด้านหน้าเลยครับ มีหมวกด้วยครับ อ่ะมองขยับมองกล้องด้านหน้าเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหลบอ่ะเชิญเลยครับ เชิญเลยครับจับเลยครับ รางวัลที่2นะครับเป็น gift set จากเทซี่ซอสปรุงรสจากพืชครับ Plant Based ผมอ่านให้ครับ คุณณัฐยาโยธายืนยงครับคุณณัฐยาท่านไหนครับโอ้โหนั่งข้างกันเลยอ้าวมาเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับผู้โชคดีนะครับท่านที่2นะครับ มอบด้วยกันนะครับสองท่านนะ <laughs> ไม่เป็นไร ยืนตรงกลางเลยครับ รางวัลที่3ครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากอับราไลฟ์นะครับ เชิญจับอีกหนึ่งรางวัลเลยครับ รางวัลสุดท้ายครับ รางวัลสุดท้ายนะครับเป็นของคุณ วิชุดาเนตรขำครับคุณวิชุดาอยู่ไหมครับโอ้มาเลยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากอับราไลฟ์นะครับ ครับขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็คุณแก้มบุ๋มนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้สองท่านถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะครับอยู่ตรงกลางเลยเชิญเลยครับ เลื่อนข้างหน้าอีกครับ โอเคขอบพระคุณครับ โอเคขอบคุณนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทั้งอาจารย์นะครับคุณหมอแพทย์หญิงเอื้อการธนันใหญ่ครับแพทย์ผู้ชำนาญการด้านสูตินรีเวชและเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นะครับและแขกรับเชิญของเราก็คือคุณแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมเสวนากับเราในวันนี้นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ให้เกียรติมานั่งร่วมกับเราในวันนี้นะครับก็คือคุณกันตพรหานพานิชนะครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลฝ่ายการตลาดไทยนะครับขอเสียงปรบมือให้ทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ครับเราจะมีการประกาศผล นะครับสำหรับผู้ที่มาประกวดร้องเล่นเต้นโชว์นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาช่วงอายุ 6-9 ปีนะครับ